ค่อยๆย่องไป แล้วก็หยิบมันเลย ฉันทำได้เพราะฉันดูหนังนินจาเสมอ เย้ ได้แล้วล่ะ ตอนนี้เธอก็เอาไมเคิลใส่ลงขวดโหลได้เลย ฉันแน่ใจว่าเราผ่านไปพร้อมวิตามินได้แน่นอน ตอนนี้ก็ลงไปเลย นั้นก็ไปกันได้ ใช่แล้วอย่างที่ฉันบอกนั่นแหละ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอยู่ในขวดนั้นนะ วิตามินงั้นเหรอ เออโอเค คุณเข้าไปได้ ฉันคิดว่าฉันทำลายสถิติละ เออ สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าคนไข้มาแล้ว เชิญนั่งก่อน งั้นเราเริ่มกันเลย ไมเคิลเธออยู่ในนั้นหรือเปล่า เรามาถึงที่แล้วนะ ฉันสามารถปล่อยเธอออกมาได้ไม่กี่วิเท่านั้นเองนะ แต่ไม่ต้องกังวล อีกไม่นาน พอฉันตรวจฟันเสร็จเราจะกลับบ้านด้วยกัน รอแป๊บเดียวนะ แล้วเครื่องมืออยู่ที่ไหนเนี่ย คุณหมอกำลังหาอะไรอยู่เนี่ย คือว่าฉันรีบนะคะ ใช่แล้วหมอกำลังหาวิตามินนะอ๋อดีใจที่เธอเอามันมาด้วย เอามาให้หมอสิ ไม่หรอกค่ะ เราไม่ต้องใช้มัน แปลกจังเลย วิตามินหายไปไหนหมดเนี่ยทำไมขวดถึงเปล่าอะ ไอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย
What's the matter with
เธอเอาอะไรมาด้วยอะนี่มันแย่มากๆเลย ออกไปจากห้องทำงานของฉันเดี๋ยวนี้ ก็ได้ แต่เอาไมเคิลมาด้วยนะ เขาเป็นเพื่อนของฉันนะ
Holy moly!